สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาว ก็ได้มาทำบุญปิดทอง หลวงพ่อขอมที่วัดไผ่ลงวัวนะคะ ทุกๆวันเกิดของคนในครอบครัวเราก็จะมาทำบุญทำสังฆทานปิดทองหลวงพ่อขอมกันเป็นประจำนะคะ ปีเกิดลูกสาวปีนี้ได้ซื้อผ้าไตรกระป๋องสังฆทานแล้วก็ทำอาหารหวานข้าวใส่ปิ่นโตไปให้พระฉันเพลด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราทำบุญทำทานทำสังฆทานเสร็จเราก็จะไปให้อาหารเต่านะคะ คือการให้ทานค่ะ
เต่าทอง ไม่ถึง ไม่ถึงเต่าทอง มันต้องดันมา ก็ไม่ถึง พอถึงก็ดำน้ำอีก
อุ้ย ขอโทษค่ะ
แม่ได้ยินไหม
ขอโทษค่ะ
เพียน โรงเรียนได้ ฉันไกลป้าไปตา
ใช่ลูก
ทำไมเพื่อนไม่เห็นไกลหรอก
ป้าดูตัวนั้นเหนียวห่างจุ่มเลยนะ ตัวอยู่ข้างบน แม่เห็นปะ
อืม
ตัวนู้นอะ
อืม
ตัวได้กิน
ห่างแตะน้ำอยู่
ตัวได้กินได้ ได้ได้กิน
นี่ หลักฐานแม่ถ่ายอยู่ ตัวเล็กอดกินไอเนี่ยจะจิ้มเบ้าตาหนูอยู่แหละ
แม่ <coughs> แม่มาทำสังฆทาน อ่า เบญจเพส ผ่านไปด้วยดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ให้อาหารเต่าลูกยิ้มตาม
อืม เต่ามองแม่
อืม อยากถ่ายรูปด้วยเต่า
มีบ้านเราไม่ได้ได้
เนี่ยพอโยนให้ก็มองไม่เห็น แง่นท้องฟ้าเลย ลงไป จะหนีบสาว
ไปได้เจ้า
เออ
ไร
กลัวมันงับมือเอาอะดิ
ทำไมไม่ตอบไม่เอาบายล่ะ
ก็หนูใช้อยู่ไง เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะแม่
ไม่รู้ว่า
หลอกพระเจอะ
นี่หนูรถเองไม่ตา
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ